ข้อความในนาวาสูตรจะเข้าเนื้อหาที่จะกล่าวถึงได้ว่า จับด้ามมีดเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รอยนิ้วมือหรือรอยหัวแม่มือของช่างไม้ หรือลูกมือของช่างไม้ ย่อมปรากฏที่ด้ามมีดให้เห็น แต่ว่าช่างไม้หรือลูกมือของช่างไม้นั้นหารู้ไม่ว่า วันนี้ด้ามมีดของเราสึกไปเท่านี้วานนี้สึกไปเท่านี้วานซืนนี้สึกไปเท่านี้ มีความรู้แต่เพียงว่าด้ามมีดนั้นสึกด้ามมีดนั้นสึกนะรู้อยู่ว่ามันสึกไปเรื่อยนะแต่ไม่ได้วัดว่ามันสึกไปกี่มิลกี่อะไรเงี้ยไม่ได้วัดแต่รู้ว่ามันบางไปเรื่อยๆด้ามมีดอันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบเนืองๆซึ่งภาวนานุโยคอยู่ก็ฉันนั้นเหมือนกันถึงแม้จะไม่มีความรู้อย่างนี้ว่าวันนี้อาสวะทั้งหลายของเราสิ้นไปเท่านี้ วานนี้สิ้นไปเท่านี้วานซืนนี้สิ้นไปเท่านี้ก็จริงแต่เธอก็รู้ว่าสิ้นไปแล้วสิ้นไปแล้ว คืออวิชชาสวะเนี่ยพอความรู้เกิดใช่ไหมความไม่รู้มันก็ค่อยหมดไปใช่ไหมแต่รู้ว่าความรู้เราเพิ่มแล้วล่ะ แต่ว่าความไม่รู้เนี่ยมันละไปเท่าไหร่ยังไม่รู้แต่รู้ว่าความรู้เพิ่มความไม่รู้มันลดไป ความยินดีในอารมณ์เนี่ยลดลงไปความไม่ยินดีในอารมณ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้น กามาสวะเป็นต้นเนี่ยนะก็จะไม่เพิ่มแล้ว ก็มีแต่ความไม่ยินดีในอารมณ์ทั้งหลายที่เป็นกามเหล่านี้ก็ไม่ยินดี อันรู้แต่ว่าไม่ยินดีในวัตถุกาม และรังเกียจในกิเลสกามรู้แต่ว่าเพิ่มความรู้เหล่านี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ว่าไม่รู้ว่ามันหมดไปเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันใช่ไหม พระโสดาบันแล้วเท่านั้นแหละจึงจะรู้ว่าเท่าไหร่อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเรือเดินสมุทรที่เขาผูกด้วยเชือกผูกคือหวาย หวายที่แช่อยู่ในน้ำ6 เดือนในฤดูหนาว ลากขึ้นบกเชือกคือหวายที่ถูกลมและแดดผัดเผา ถูกเมฆฝนตกชะรถก็จะเปื่อยผุไปโดยไม่ยากนักฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุประกอบเนืองๆซึ่งภาวนานุโยคอยู่ก็ฉันนั้นเหมือนกัน สัญญชน์ก็จะเสื่อมสิ้นไปโดยไม่ยากเลยนะพระองค์ไม่ได้พูดให้มันยากนะพระองค์พูดให้ง่ายนะฟังดูแล้วนะไม่ได้โอ้ยมันมียากลึกซึ้งเหลือเกินเลยนะจนปฏิบัติตามไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นคือพูดในลักษณะว่า อาสวะทั้งหลายค่อยๆเสื่อมสิ้นไปค่อยๆหมดไป ในอรรถกถาอธิบายว่าบทว่าพละพันดัสสะได้แก่ช่างไม้จริงอยู่ช่างไม้นั้นเรียกกันว่าพละพันดะเพราะตีเส้นบรรทัดคือ โอสัมมนกะ แล้วเปิดปีกไม้ออกไปวาสิชเตได้แก่ที่สำหรับจับของมีด ที่จับมีดนั่นแหละเรียกว่าด้ามมีดนะงั้น บทว่าเอตกังวาเมอัชฌาอาสวานังขีนังมีอธิบายว่า ก็อาสวะทั้งหลายของบรรพชิต ไม่พูดคฤหัสถ์เลยเนาะ อาสวะทั้งหลายของบรรพชิตสิ้นอยู่เป็นนิจนะแสดงว่าสิ้นปกติว่างั้นเถอะสิ้นเป็นประจำเพราะอุเทศอาสวะนี่จะหมดไปได้เพราะอุเทศอุเทศคืออะไร ก็คือการเรียนการสวดการท่องการสาธยายนี่แหละ เพราะปริปุจฉาการไต่ถาม เพราะการทำไว้ในใจโดยแยบคายเพราะโยนิโสมนสิการและเพราะวัดปฏิบัติเพราะประพฤติข้อวัดต่างๆตามพระธรรมเนี่ยนะโดยย่อก็คือการบรรพชาคือคนที่บรรพชาสามารถทำกิจเหล่านี้ได้บริบูรณ์ว่างั้นเถอะ และเมื่ออาสวะเหล่านั้นกำลังสิ้นไปอยู่อย่างนี้ท่านไม่รู้อย่างนี้ดอกว่าวันนี้สิ้นไปเท่านี้เมื่อวานสิ้นไปเท่านี้เมื่อวานซืนสิ้นไปเท่านี้ท่านไม่รู้หรอกแต่ว่าความรู้ในคำสอนเพิ่มขึ้นใช่ไหมความรู้ในคำสอนเพิ่มขึ้นแต่ว่าไอ้ความไม่รู้ลดลงรู้แต่ไม่รู้ว่ามันหมดไปเท่าไหร่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ของวิปัสสนาไว้ด้วยอุปมานี้ บทว่าเหมันติเกนะได้แก่โดยสมัยแห่งเหมันตฤดูบทว่าปฏิปัสสัมพันติได้แก่เครื่องผูกคือหวายทั้งหลายย่อมเสื่อมสิ้นไปเพราะชราภาพมันทรุดโทรมนะคล้ายๆกับว่าแช่น้ำเอามาตากมันก็ค่อยๆเปื่อยค่อยๆผุไปเรียกว่าชราภาพ ในบทว่าเอวเมโขนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงที่สังโยชน์หย่อนกำลังลงด้วยอุปมานี้นะถ้าประพฤติตามนี้ไปเนี่ยสังโยชน์เนี่ยเครื่องผูกเนี่ยนะ ก็เหมือนกับเชือกหวายใช่ไหมมันก็ค่อยๆหย่อนกำลังลง ศาสนาเพิ่งเห็นว่าเปรียบเหมือนมหาสมุทรพระพุทธศาสนาเนี่ยนะ พโยคาวจร พึงเห็นว่าเปรียบเหมือนเรือ การที่ภิกษุนี้ท่องเที่ยวไปในสำนักอุปชาอาจารย์ในเวลามีพรรษายังไม่ครบห้าพึงเห็นว่าเปรียบเหมือนการที่เรือลอยวนอยู่ในกลางทะเลหลวงนะก็คือยังอยู่กับครูกับอาจารย์อยู่นะ ความที่สังโยชน์ทั้งหลายของภิกษุเบาบางลงเพราะอุเทศคือการศึกษาเล่าเรียนเป็นต้นและปริปุจฉาเป็นต้นนั่นเอง โดยย่อก็คือการบวชพึงเห็นว่าเปรียบเหมือนการที่เชือกผูกเรือ ถูกน้ำทะเลหลวงกัดกร่อนจนบาง ก็ไอเชือกหวายอันนี้พออยู่ในทะเลมันก็จะค่อยๆกร่อนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยใช่ไหมเพราะอย่าลืมว่าพระพุทธศาสนาที่ศึกษาและปฏิบัติถูกต้องเหมือนกับทะเลหลวงนั่นแหละ เวลาที่ภิกษุผู้เป็นนิสัยมุตตะคือพ้น5 พรรษาพ้นนิสัยไปแล้วมีองคุณ สำหรับภิกษุผู้พ้นนิสัยเนี่ยนะ เรียนกรรมฐานแล้วไปอยู่ในป่า พึงเห็นว่าเปรียบเหมือนเวลาที่เรือถูกยกวางไว้บนบก การที่เสน่หาคือตัณหาเหือดแห้งไปเพราะวิปัสสนาญาณ พึงเห็นว่าเปรียบเหมือนเชือกผูกเรือแห้งเพราะถูกลมและแดดในตอนกลางวัน การที่จิตชุ่มชื่นเพราะปีติปราโมทย์อันอาศัยกรรมฐานเกิดขึ้นพึงเห็นว่าเปรียบเหมือนการที่เรือชุ่มชื้น เพราะถูกน้ำอันเกิดจากน้ำค้างในตอนกลางคืนเขาบอกว่าไอ้เชือกนั้นจะเปื่อยจะเน่าเนี่ยนะ กลางคืนถูกน้ำค้างเนี่ยชุ่มใช่ไหมกลางวันเนี่ยแดดเผากลางคืนถูกน้ำค้างชุ่มเป็นลักษณะนี้ไม่นานของเหล่านั้นก็จะผุจะเน่าจะเปื่อยไปเร็ว การที่ภิกษุได้อุตุเป็นสัปปายะเป็นต้นในวันหนึ่ง ได้วิปัสสนาญาณ กรรมฐาน แล้วมีสังโยชน์เบาบางลงมากมายเพราะปีติและปราโมทย์อันเกิดแต่วิปัสสนาญาณนั้นนะเจริญวิปัสสนาแล้วมีความเอิบอิ่มใจมีความปีติปราโมทย์ เพิ่งเห็นว่าเปรียบเหมือนเครื่องผูกเรือ ที่แห้งในตอนกลางวันเพราะถูกลมและแดดและเปียกชื้นในตอนกลางคืนเพราะน้ำเกิดจากน้ำค้าง อรหัตตมรรคญาณพึงเห็นว่าเปรียบเหมือนเมฆฝน การที่ภิกษุผู้เริ่มเรียนวิปัสสนากรรมฐานแล้วเจริญวิปัสสนาโดยเป็นรูปสัตตกะเป็นต้นรูปสัตตกะและอรูปสัตตกะ อรูปหมวด7นะหมวด7ก็คืออาทานะนิเขปะวโยวยวุฒะกรรมชรูปจิตตชรูปอุตุชรูปอาหารชรูป แล้วก็ธรรมตารูปก็คือข้อแรกอาทานะนิเขปะ กล่าวถึงชีวิตตั้งแต่อาทานะแปลว่าปฏิสนธินิเขปะปล่อยไปนี่ก็คือจุติ ก็คือวิจัยชีวิตตั้งแต่จุติกับปฏิสนธินั่นเองเสร็จแล้ววโยวยวุฒะก็มาซอยชีวิต100 ปีมาแบ่งเป็น3วัย100 ปีมาแบ่งเป็น10 ส่วน100 ปีแบ่งเป็น25 ส่วน100 ปีแบ่งเป็น50 ส่วนนะปีหนึ่งมาแบ่งเป็น3ฤดูอย่างเงี้ยค่อยๆซอยผ่ามาเรื่อยๆๆอย่างนี้เขาเรียกว่าวโยวยวุฒะ เสร็จแล้วก็เอาเรื่องกรรมชรูปมาเพ่ง กรรมชรูปรูปที่เกิดจากกรรมรูปที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานอย่างนี้เป็นต้นเอามาเพ่งเรื่องนี้ แล้วก็จิตตชรูปก็นัยยะเดียวกันอาหารชรูปอุตุชรูปและธรรมตารูป ธรรมตารูปก็คือเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ใบหญ้าจะได้รับการใคร่ครวญการเพ่งหมดเลยในนัยยะเดียวกันแต่ใคร่ครวญเพื่อลงไตรลักษณ์ เสร็จแล้วก็พิจารณาอารูปสัตตกะคือพิจารณาถึงนามว่า นามที่ไปพิจารณารูปนั้นเนี่ยนะพิจารณารูปว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นามที่ไปพิจารณาหรือปัญญาที่ไปพิจารณานามอันนั้นก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีการพิจารณาซ้อนกันหลายเท่า มีการพิจารณาซ้อนกันเป็น10ครั้งว่างั้นเลยพิจารณาซ้อนกันเป็น10ครั้ง แล้วก็เพิกตัณหาเพิกมานะเพิกทิฏฐิ เพราะทั้งรูปสัตตกะและอรูปสัตตกะเมื่อกรรมฐานแจ่มชัดเข้าแจ่มชัดเข้าไปตามเนี่ยนะ อันนี้ถ้าพูดกล่าวลักษณะนี้เขาเรียกว่าก่อนที่อุทยพยายานจะเกิดเป็นตีรณปริญญานั่นเองเรื่องนี้เกิดจากขึ้นโดยการใคร่ครวญทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเมื่อกรรมฐานชัดเข้าชัดเข้าสามารถที่จะเห็นเหตุเกิดและความดับนะวันหนึ่งได้อุตุเป็นสัปปายะเป็นต้นต้องรออุตุด้วยนะอากาศร้อนๆไม่ได้บรรลุมั้งเนาะ นั่งขัดสมาธิครั้งเดียวไม่ลุกขึ้นอีกแล้วได้บรรลุอรหัตผลอาสนะเดียวเนี่ยโหเรียบร้อยถอนนะเหมือนถอนดอกบัวงั้นนะเนาะ เพิ่งเห็นว่าเปรียบเหมือนการที่เรือมีน้ำฝนเต็มลำการที่ภิกษุนั้นสิ้นสัญโยชน์แล้วเป็นพระอรหันต์ยังไม่ได้อนุเคราะห์มหาชน ยังดำรงอยู่ตราบจนสิ้นอายุไขเพิ่งเห็นว่าเปรียบเหมือนการที่เรือ ซึ่งมีเชือกผูกเปื่อย แต่ก็ยังจอดอยู่ได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะก็ไม่ได้สงเคราะห์อะไรใครเท่าไหร่ เวลาที่พระขีณาสพปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุโดยการนั่งขัดสมาธิครั้งเดียวเพราะอุปาทินกะขันธ์แตกสลายไป แล้วเข้าถึงความเป็นผู้หาบัญญัติไม่ได้เพิ่งเห็นว่าเปรียบเหมือนเวลาที่เรือมีเชือกผูกเปื่อย กร่อนขาดไปทีละน้อยทีละน้อย จนเข้าถึงความเป็นสภาพหาบัญญัติไม่ได้นะไม่เหลือเรือไม่เหลือเชือกเลยนะหมดสิ้นอย่างนั้นเลยอันนี้เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ แต่สังเกตดูนะจากข้อความที่เกี่ยวกับเรื่องจับด้ามมีดนั้นกล่าวถึง อุเทศปริปุจฉาโยนิโสมนสิการและข้อวัดปฏิบัติ อันนี้ตามข้อความในนาวาสูตรจบข้อความในนาวาสูตร